ยกตัวอย่างนะคะจากผลการศึกษาของสหรัฐอเมริกาประสิทธิผลของวัคซีนไม่แตกต่างจากรุ่นที่1อันนี้คือหมายถึงวัคซีนรุ่นที่2นะแต่ถ้าหากมาดูผลวิจัยล่าสุดของอิสราเอลวัคซีน2สายพันธุ์จะช่วยลดการป่วยต้องนอนโรงพยาบาลได้ถึง
ค่ะ ค่ะ
81% แล้วก็สามารถที่จะลดการเสียชีวิตลงได้ถึง 86% ข้อสรุปของคุณหมอเฉลิมชัยบอกว่าวัคซีนรุ่นที่2นะคะหรือ2สายพันธุ์อู่ฮั่นบวกโอมิครอนเนี่ยตอนนี้ก็คือมันมีอยู่อันเดียว
ค่ะ
ที่มีการฉีดกันแล้วก็รายงานการศึกษาเนี่ยนะคะจะทำให้เห็นว่าวัคซีนรุ่น2ไม่ต่างกับรุ่นที่1แล้วก็วัคซีนรุ่นที่2ดีกว่ารุ่นที่1เล็กน้อยนี่ทางคุณหมอเฉลิมชัยนะคะได้มีการพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ท่าน เขียนใน Blockdit ซึ่งจริงๆเราก็หยิบยกข้อมูลของท่านเนี่ยมานำเสนอให้คุณผู้ชมทราบบ่อยๆคำถามตอนนี้ก็คือว่าเราควรจะต้องมีวัคซีนรุ่นที่2หรือยังคนไทยควรจะได้ฉีดหรือไม่ในรายละเอียดเนี่ยนะคะเดี๋ยวคงได้พูดคุยกันกับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขแต่มาดูเรื่องข้อมูลผลวิจัยรวมถึงสิ่งที่คุณหมอเฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ท่านเขียนไว้ก่อนละกันนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ท่านอธิบายแบบนี้เรื่องของการพัฒนาวัคซีนต้านโควิด -19 เนี่ยนะคะในรุ่นที่1ที่เราฉีดกันไปเนี่ยนะคะมันคือการเอามาจากสายพันธุ์ดั้งเดิมของอู่ฮั่น
ใช่
และเราก็ใช้มาตั้งแต่ปลายปี 2563 แล้วนะคะ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้กลายพันธุ์เหมือนตอนนี้
ส่วนวัคซีนรุ่นที่2หลังจากที่ไวรัสมีการกลายพันธุ์ต่างๆแล้ววัคซีนรุ่นที่2ที่เขาพัฒนาเนี่ยก็คือเขาเอามาจากอู่ฮั่น
ค่ะ ค่ะ
บวกกับโอมิครอนสายพันธุ์ย่อย BA.1
ใช่
แต่มาถึงช่วงหนึ่งคุณหมอเฉลิมชัยบอกว่าไอ้พันธุ์ BA.1 เนี่ยคือมันสูญพันธุ์ไปหมดเลย
ใช
เพราะฉะนั้นในการพัฒนา2สายพันธุ์ที่มาจากอู่ฮั่นแล้วก็โอมิครอนสายพันธุ์
่
BA.1 เนี่ยเขาก็เลยหยุดพัฒนาไปไม่ได้ใช้ถูกไหมคะแต่การพัฒนาสายพันธุ์ย่อยของโอมิครอนเนี่ยมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เพราะฉะนั้นวัคซีนรุ่นที่2เนี่ยในการที่จะป้องกัน2สายพันธุ์ก็คือมีสายพันธุ์อู่ฮั่น
ค่ะ
และโอมิครอนสายพันธุ์ย่อย BA.5
ซึ่งเขาบอกว่าเขาไปตรวจสอบการศึกษาประสิทธิผลของวัคซีนรุ่นที่2นะคะที่เป็น BA.5 เนี่ยมันไม่ต่างกับที่เป็น BA.1 นะคะ
ค่ะก็มี การศึกษาจากทางหลายประเทศด้วยกันนั้นเราก็ต้องยอมรับว่า
ใช่
ในหลายๆประเทศก็พยายามที่จะมีผลการศึกษาออกมาคุณหมอเฉลิมชัยยกตัวอย่างนะคะจากผลการศึกษาของสหรัฐอเมริกาดังนี้ค่ะก็บอกว่า1ประสิทธิผลของวัคซีนไม่แตกต่างจากรุ่นที่1อันนี้คือหมายถึงวัคซีนรุ่นที่2นะแต่หลังจากนั้นเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเขาศึกษาเพิ่มเติมเขาก็บอกว่า
ค่ะ ระยะห่าง
ถ้าฉีดรุ่น2สายพันธุ์ห่างจากเข็มก่อนหน้านานประมาณ3เดือน
อืม
จะมีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นนะคะกว่าการฉีดวัคซีนโควิดรุ่นที่1สายพันธุ์เนี่ยอยู่ 20-31% แต่ถ้าเว้นระยะเวลานานกว่านั้นจาก3เดือนเป็น8เดือน
เขาจะมีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นนะคะเป็น 43-56% เลย
อันนี้ก็คือเป็นผลวิจัยของสหรัฐอเมริกานะคะแต่ถ้าหากมาดูผลวิจัยล่าสุดของอิสราเอลนะอันนี้เขาก็มีเหมือนกันคุณหมอเฉลิมชัยบอกว่า
ค่ะ
วัคซีน 2 สายพันธุ์จะช่วยลดการป่วยต้องนอนโรงพยาบาลได้ถึง 81% แล้วก็สามารถที่จะลดการเสียชีวิตลงได้ถึง 86% เพราะฉะนั้นคุณหมอเฉลิมชัยสรุปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะวัคซีนรุ่นที่2นะคะหรือ
ค่ะ
2 สายพันธุ์อู่ฮั่นบวกโอมิครอนเนี่ยตอนนี้ก็คือมันมีอยู่อันเดียว
ค่ะ
ที่มีการฉีดกันแล้วก็รายงานการศึกษาเนี่ยนะคะจะทำให้เห็นว่าวัคซีนรุ่น 2 ไม่ต่างกับรุ่นที่ 1 แล้วก็วัคซีนรุ่นที่ 2 ดีกว่ารุ่นที่ 1 เล็กน้อยแล้วก็การศึกษาของอิสราเอลที่บอกว่าวัคซีนรุ่นที่ 2 ดีกว่าวัคซีนรุ่นที่ 1 มาก
เพราะฉะนั้นก็คือวัคซีนที่มี2สายพันธุ์ถามว่าเอามาใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แล้วก็ถือว่ามีประสิทธิภาพไหมคะ
คุณหมอเฉลิมชัยบอกว่าตอนนี้ถึงเวลาที่แบบว่าจะต้องมาดูกันแล้วก็ต้องรอนะคะว่า
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ สายพันธุ์วัคซีนโควิดรุ่นที่2เนี่ย
ค่ะ
จะมีผลวิจัยเพิ่มเติมออกมามากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งก็จะเดี๋ยวต้องดูติดตามก็คือข้อสรุปเนี่ยก็คือว่ามันมีการศึกษาแล้วก็รวมถึงผลที่หลากหลาย
ใช่ อืม
คำถามก็คือว่าเอาแล้วประเทศไทยสุดท้ายเนี่ยจะต้องนำวัคซีนรุ่นที่ 2เข้ามาหรือเปล่า
เข้ามาไหม แบบ2สายพันธุ์
เมื่อวานนี้พอพูดคุยเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าอาจจะไม่มีเพราะว่าดูจากผลวิจัยแล้วเนี่ยคือ1ก็คือว่ามันไม่ต่างกันตอนนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
อ่า ดู ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ
ค่ะ
วิลาชินีครับครับผม
ค่ะงั้นถามเลยค่ะแล้วตกลงเรื่องของวัคซีนรุ่นที่2ประเทศไทยสำหรับกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายที่จะนำเข้ามาใช้ในประเทศไทยไหมคะ
ยินดีครับ สำหรับ วัคซีนผมพูดภาพรวมก่อนนะครับโดยหลักการเนี่ยวัคซีน
ค่ะ
Generation 2 ที่พูดถึงเนี่ยในที่บริษัทผลิตวัคซีนเขาทำกันเนี่ยเป็นวัคซีนที่จะ ครอบคลุม2สายพันธุ์เพราะฉะนั้นกรณี การนำเข้าเนี่ยเราตอนนี้เรายังไม่ได้มีนโยบายที่จะนำเข้าวัคซีนประเภท2สายพันธุ์เพราะเราคิดว่า วัคซีนที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะใช้สร้างภูมิต้านทานให้กับ วัคซีนที่มี ในชนิดพันธุ์ที่มีอยู่ในประเทศไทยได้ แต่ว่าที่เป็นวัคซีน2
อืม ค่ะ
generation 2 ที่2สายพันธุ์ที่ใช้อยู่ในอเมริกาหรือต่างประเทศบางอันเนี่ยเป็น สินค้าที่บริษัทผลิตวัคซีนเขาพยายามผลิตขึ้นมาเพื่อการตลาดที่เราระบาดอยู่ในขณะนี้ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในสายพันธุ์ BA4
อืม
BA5 แล้วก็เป็นสายพันธุ์ย่อยจาก
ค่ะ
BA4 BA5 2.175 ซึ่งมันก็ไม่มีอาการรุนแรงอะไรนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
วัคซีนที่เรามีอยู่ก็สามารถที่จะ ฉีดแล้วสร้างภูมิคุ้มกันได้และส่วนใหญ่เนี่ยภาพรวมของเราก็มี ประเมินว่าคนของประเทศไทยเราก็ติดเชื้อไปมากกว่า 60 กว่า 70% แล้วมันก็น่าจะมีใกล้จะถึงเป็น
ค่ะ
herd immunity ก็คือมีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะ
การฉีดวัคซีนเนี่ยที่เราจะเน้นให้มันมีประสิทธิผลจริงๆเนี่ยเราควรจะเน้น ฉีดสำหรับกลุ่มเสี่ยงที่มีอายุมากมีโรคประจำตัว
ค่ะ
ครับสำหรับคนที่ฉีดแค่3เข็มเนี่ยก็ควรจะมาฉีดเข็ม4แล้วก็
ค่ะ อืม
สมมติว่าคนที่ติดเชื้อแล้วนี่ก็กลายเป็นฉีดวัคซีนเข็มถัดไปเพราะฉะนั้นคนที่ติดเชื้อแล้วสัก4
ค่ะ
ถึง 6 เดือนก็ควรจะมาฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิเพราะว่าร่างกายเราก็มีภูมิอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้ว
อืม
ก็ย้ำว่าเราไม่สามารถทำวัคซีนไปสกัดหรือดักหน้าโรคระบาดหรือวัคซีนโควิดที่จะมีการกลายพันธุ์ได้เพราะว่าการผลิตวัคซีนเนี่ยมันจะเป็นการผลิตวัคซีนตามหลังเสมอ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เราจะต้องเอาเชื้อ เอา สายพันธุ์ที่ระบาดเนี่ย เอาไปทำวิจัยไปแยกเซลล์แล้วเพื่อมาผลิตวัคซีนเพราะนั้น
ค่ะ
เราไปทำวิจัยเพราะนั้นเราไม่สามารถไปทำวัคซีนที่จะมาสกัดหรือดักหน้าตัวสายพันธุ์โควิดที่จะระบาดซึ่งเราจะไม่รู้ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไร
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไอ้ generation 2ถ้ามันสามารถทำดักหน้าได้มันก็เป็นเรื่องดีแต่มันทำไม่ได้ครับ
ทีนี้ถามโยงไปถึงนักท่องเที่ยวจีนหน่อยนะคะเพราะว่าบ้านเขาเองเขาก็เพิ่งเปิดประเทศแล้วก็เขาก็มาบ้านเราเยอะอยู่เหมือนกันอันนี้เนี่ยได้มีคือวัคซีนที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยคือจะสามารถจะช่วยทำให้เรามีภูมิคุ้มกันกรณีสายพันธุ์ที่มาจากจีนได้ด้วยไหมคะ
ครับ ครับ จากการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันกับประเทศจีนเนี่ยเหตุผลที่เรา ยังไม่ได้มีมาตรการเข้มข้นที่นักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาก็เพราะว่าสายพันธุ์ที่บริจาคที่ระบาดที่บ้านเขากับที่บ้านเราเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์เดียวกันครับ
อ๋อ
มันยังไม่มีความแตกต่างในแง่ของสายพันธุ์ซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ที่จริงมันอาจจะมีสายพันธุ์ย่อยที่พบ ของบ้านเราบ้างแต่น้อยมากเนี่ยซึ่งแต่ว่าก็ โดยสภาพมันไม่มีอาการรุนแรงอะไรนะครับแต่ว่า
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ที่ระบาดในประเทศจีนกับที่บ้านเราเป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงกันมากครับ
ค่ะท่าน
เป็นสายพันธุ์เดียวกันครับไม่มีการแตกต่าง
ค่ะ ค่ะท่านรัฐมนตรีคะในแง่ของนโยบายเนี่ยยังไม่มีการนำเข้ามาก็อันนี้เป็นที่ทราบดีแล้วแต่ว่าอาจจะมีหลายคนฝากความหวังไว้กับที่สำหรับคนที่มีสตุ้งสตางค์หน่อยนะคะท่านรัฐมนตรีคะอาจจะบอกว่าเอ๊ะเวลาเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเขาก็ฉีดกันเยอะแยะทีนี้โมเดอร์นาที่ทางเอกชนนำเข้ามาเนี่ยก็มีวัคซีนรุ่นที่2ออกมาเพื่อที่จะฉีดให้กับประชากรโลกแล้วเนี่ยนะคะโรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทยสามารถนำโมเดอร์นารุ่นที่2มาฉีดให้กับคนไทยได้ไหมคะท่านรัฐมนตรี
ครับ ครับ ถ้าข้อมูลผมไม่ผิดนะครับก็คือผมเข้าใจว่าโมเดอร์นาที่ทำอยู่ฉีดที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็เหมือนที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนแรกคือเป็นโมเดอร์นาที่เป็น mRNA ที่ครอบคลุม2สายพันธุ์ แต่ผมจำไม่ได้ว่า2สายพันธุ์อะไรบ้างคือมันอาจจะเป็นสายพันธุ์ย่อยแต่หลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดลต้าโอไมครอนอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าในกรณีกติกาที่จะเอาเข้ามาประเทศไทยก็เป็นไปตามกติกาเหมือนเดิมนะครับสมมติบริษัทที่เขาขึ้นทะเบียนแล้วยกตัวอย่างเช่นบริษัทแอสตราเซเนกาก็ขึ้นทะเบียนกับที่ประเทศนี้แล้วไฟเซอร์ก็มีตัวแทนแล้วนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
อย่างสถาบันจุฬาภรณ์ก็ขึ้นทะเบียนแล้วคนที่
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนแล้วก็สามารถนำเข้าวัคซีนได้แต่ก็ต้องเป็นภายใต้กฎ กติกาก็คือว่าจะต้องนำมาให้อย.ทำเป็น lot release เพื่อดูคุณภาพ
ค่ะ
นะครับภายใน 30 วันแต่กระบวนการเดี๋ยวนี้มันเร็วให้มากครับ
อืม <chuckles> ค่ะ
ถ้าบริษัทที่ขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยก็เอาตัวสินค้ามาแล้วก็มาให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทำ lot release พอทำ lot release เสร็จอย.ก็อนุมัติอนุญาตเสร็จก็สามารถนำไปใช้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะงั้นแสดงว่าทางบริษัทเอกชนก็สามารถหมายถึงว่าโรงพยาบาลเอกชนถ้าหากสนใจก็สามารถที่จะนำเข้าได้เช่นเดียวกันแล้วก็ทำตามกระบวนการต่างๆอย่างที่เคยทำมาถูกไหมคะ
อืม
คืออาจจะนิดนึงไม่อาจจะไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชนแต่ว่าเป็นบริษัทที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้ว
ค่ะ
บริษัทโรงพยาบาลเอกชนก็ไปซื้อกับบริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายที่
ไปซื้ออาค่ะ
อ๋อ
ได้ครับ
ก็สามารถทำได้แต่ว่าจะรวดเร็วกว่าในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมคะท่านรัฐมนตรี
ใช่ใช่เร็วกว่าเยอะเลยครับเร็วกว่าเยอะเพราะว่ามันถึงแม้ว่าจะอยู่ใน emergency use เนี่ยแต่ว่ามันก็ถูกใช้ไปได้เยอะแล้วแล้วก็มีตัวเลขการเก็บสถิติผลกระทบอะไรพวกนี้มันก็ตอบคำถามได้ว่ามันมีความปลอดภัยเพียงพอครับ
ค่ะเอาล่ะค่ะ
ค่ะนิดนึงนะคะคุณสาธิตนี่ถามแทนคุณผู้ชมหน่อยเพราะว่าหลายคนน่าจะเคยฉีดวัคซีนมาแล้วหลายเข็มบางคนอาจจะไปถึงเข็มที่ 4แล้วเป็นเข็มกระตุ้นแล้วหลังจากนี้ควรจะต้องมีการกระตุ้นเรื่อยๆไปถึงกี่เข็มคะแล้วเว้นระยะนานแค่ไหนอะคะ
ครับ ครับ โดยหลักการการเว้นระยะประมาณ 4-6 เดือนที่ฉีดเข็มกระตุ้นนะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่ามีภูมิรับวัคซีนและภูมิมันกระตุ้นได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่ภูมิส่วนตัวของแต่ละคนด้วยแต่ว่าโดยหลักการก็
อา อืม
4-6 เดือนรวมทั้งตัวผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยก็จะมีภูมิมากกว่า คือจะกระตุ้นภูมิได้มากกว่าวัคซีนนิดหน่อยเมื่อกี้คำถามว่า ตัวเข็มที่
ก็
4 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเรา
บางคนไป5 เข็มแล้วนะคะ
ใช่บางคนก็ไป5เข็มแล้วอย่างเงี้ย <chuckles>
บางคน 5 ถ้า 5ก็ดูระยะความห่างของเวลาที่ฉีดเข็ม5ไปแต่ว่าเราก็ต้อง
ค่ะ
ประเมินอย่างนี้นะครับว่าถ้าสมมติถ้าคนไม่กังวลก็ไปฉีดตามเกณฑ์ซึ่งก็มีให้ รัฐก็มีให้ฉีดตามโรงพยาบาลทั่วไปอยู่แล้วหรือว่าจะนัดฉีดในกรณีที่เป็นสถานที่ที่นัดแนะกันที่ให้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าถึงได้ง่าย
ค่ะ
แต่ถ้ากรณีคนกังวลคือก็จริงๆข้อมูลก็ไม่น่ากังวลแต่ว่าถ้าคนกังวลจริงๆเนี่ยก็ดูสถานการณ์ภาพรวมว่าขณะนี้คนติดวัคซีนก็มีจำนวนมากแล้วสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ก็สูงรวมทั้งคนฉีดวัคซีนก็เยอะแล้ว
อืม ภูมิคุ้มกันหมู่ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีภูมิคุ้มกันหมู่ถ้าเราเห็นว่าหนึ่งสายพันธุ์นั้นไม่มีอาการรุนแรงตัวเราไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงนะครับเราก็ป้องกันตัวเองก็คุ้มค่ากว่าอยู่ในสถานที่เสี่ยงเราก็ใส่หน้ากากอย่าเลินเล่อถึงขนาดไม่ระวังแล้วการใช้ชีวิตแบบนี้ผมคิดว่าก็จะอยู่ในเลเวลที่ง่ายกว่าการไปฉีดวัคซีนแต่เราถ้าเราต้องการสร้างภูมิให้ทุกระดับเราก็ไปฉีดวัคซีนด้วยเราทำตัวแบบนี้ด้วยผมว่าก็จะป้องกันได้และติดก็ไม่มีอาการรุนแรงอะไรถ้ารำคาญหน้ากากไม่อยาก
อืม ค่ะ
ยกกาดสูงก็ใส่หน้ากากเฉพาะที่มีความเสี่ยงสูงเวลาขึ้นลิฟต์เวลานั่งรถโดยสารสาธารณะอะไรพวกนี้ก็ควรใส่หน้ากากแต่ว่าพออยู่
ค่ะ
open air อะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ
อืมโอเค
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะท่านรัฐมนตรีคะ
ค่
ครับ
ขอบพระคุณค่
ะขอบคุ
ครับ
ะ
ณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสาธิต ปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็สรุปออกมาก็คือได้หนึ่งเรื่องก็คือว่าในการนำเข้าวัคซีนรุ่นที่2ของประเทศไทยโดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็คือจะไม่มีเพราะว่าปัจจุบันนี้สามารถที่จะช่วยภูมิต้านทานแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของการกระตุ้นภูมิได้อย่างดีอยู่แล้ว
อืม
ส่วนนะคะทางโรงพยาบาลเอกชนที่หลายๆคนบอกว่าน่าจะแบบมีการฉีดได้ก็คือว่าจะมีบริษัทที่นำเข้ามาแล้วก็ต้องทำผ่านตามขั้นตอนต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขที่มีการวางไว้อยู่แล้วแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนนั้นสามารถที่จะไปซื้อวัคซีนรุ่นที่2นั้นมาฉีดแล้วก็มาขายให้กับประชาชนได้แต่ทุกอย่างก็คือต้องเป็นไปตามขั้นตอนที่มีการวางไว้นะคะ
ค่ะ ใช่